อึดอัดค่ะ จะนอนหรือยังคะจะได้ปิดไฟ
เมื่อกี้ตอนคุณไปอาบน้ำผมโทรศัพท์ไปหาพี่คำรณ แต่ไม่อยู่ ไปฮ่องกง
ไปทำไมคะ
ไม่มีใครรู้ ผมคุยกับอำนาจ อำนาจบอกว่าเกิดเรื่องที่คลับของสุรัตน์ มีคนไปยิงแต่ไม่ถูก แล้วก็มีคนไปวางระเบิดที่รถของสุรัตน์ด้วยแต่สุรัตน์ไม่ได้อยู่ในรถ
ใครกันน่ะ
อำนาจไม่รู้ แล้วคุณคิดว่าใคร
แล้วนายสุรัตน์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็หายตัวไปไม่มีใครรู้เลย คุณลองถามชุนดูสิ
หมายความว่าไง พี่คำรณไม่อยู่ ก็ดี จะได้ไม่มีใครว่าได้ว่าไปเกี่ยวข้องกับนายสุรัตน์
แล้วใครว่าพี่คำรณเกี่ยวข้องด้วย
คุณก็รู้ดีพอๆกับฉันว่า
นี่ช่างมันเถอะ ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิง
คุณดูว่าฉันจะวีดว้ายทนไม่ได้หรือไงคะ ฉันไม่กลัวแล้วค่ะเรื่องพันนี้นะ คุณพ่อสอนว่าไม่ให้กลัว เวลาลูกน้องชุนทรยศ รับสินบนดึงม้าบ้างหรือแกล้งทำอะไร เขาก็ลงโทษขนาดหนักฉันก็รู้
นี่ คุณไม่รู้สึกบ้างเหรอ ว่าวงการนี้มันสกปรกอะ
ก็เราเกิดมาอย่างนี้นี่ค่ะ
ผมนะเกิดมายากจน คลุกคลีกับงานต่ำๆมาสารพัดชนิด เจอไอ้พวกกุ้ยร้อยพ่อพันแม่มาตั้งแต่เด็ก แต่ผมก็ไม่เคยทำใจให้ชินได้สักครั้งหนึ่ง ดีแต่ว่าพี่คำรณนะเขาเข้าใจ เขาก็เลยสนับสนุนผมไปอีกทางหนึ่ง แต่ผมไม่เข้าใจคุณพ่อคุณแม่ของคุณเลย ทำไมปล่อยให้ลูกสาวลูกชายเนี่ยคุมบ่อน คุมคอกม้า จนตัวคุณเองอ่ะ พูดถึงเรื่องการฆ่าคนเนี่ยอย่างหน้าตาเฉยที่สุดเลย ทั้งๆที่คุณเป็นคนละเอียดอ่อน ผมเห็นฝีมือคนผมก็รู้ ศิลปินน่ะ ไม่ควรจะเลือดเย็น
จะล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่ดิฉันได้ไหม
ผมขอโทษ คุณเองอะสะอาดกว่าผมทั้งเยอะ ผมที่มันสกปรกมักง่าย แต่บางทีนิสัยของเรามันกลับตาลปัตรกัน คุณเองอะน่าจะทนในเรื่องฆ่าฟันกันไม่ได้ ผมเองถึงน่าจะชิน แต่ทำไมมันถึงไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ใช่
เดี๋ยวคุณคีรีไปทำงานไม่ทันกันพอดี แล้วกาแฟล่ะฮะนางเปา อืม อืม เออ นี่อุมา ตกลงเรื่องแม่ประยงว่ายังไงลูกจะให้ทำอะไรล่ะ
คำรณเขาให้มาบอกว่าเขาจะคนเก่าไว้ทั้งหมดค่ะ แล้วแต่ว่าใครเต็มใจอยากจะอยู่ก็อยู่
กลับมาช้าหน่อยนะครับเพราะว่ามีประชุม
หรือว่าใครเต็มใจจะไปก็ไป
แล้วจะกลับมาทานข้าวหรือเปล่าล่ะ
คุณไม่ยอม
<laughs> มาสิครับกับข้าวคุณแม่อร่อยผมไม่ไปทานที่อื่นหรอกครับ ไปก่อนนะครับ
เอารถคุณคีรีมาจอดที่หน้าตึกหรือยังอ่ะ
เกิดแล้ว
ผมไปก่อนนะครับ
ประโยงไปก่อนเถอะ แล้วค่อยคุยกัน คุณคีรีนี่
โถ่เอ้ยก็มีใครอยู่ที่ไหนเล่าเขาออกกันไปหมดแล้ว ฮะ อีกทีหนึ่งนะ
คุณคีรี ฉันไม่ชอบนะคะ ทำไมคุณต้องมาทำอะไรประเจิดประเจ้ออยู่แถวนี้ด้วยนะ คุณคีรี
ประยง เดี๋ยวไปด้วยกันฉันจะไปส่งให้ ไปขึ้นรถก่อนเลยไปเดี๋ยวฉันจะไปส่งให้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูไปเองได้ค่ะ
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องขึ้นรถเมล์ทางผ่านด้วยไป
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วไปตามสอนมาด้วยไปจะได้ไปโรงเรียนพร้อมกัน ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้คุณไม่สบายใจ เอาเป็นว่าผม ตอนนี้เป็นเหมือนนักเรียนเข้าใหม่กันแล้วกันกำลังเรียนรู้กฎระเบียบของโรงเรียนอยู่ <laughs> เอ๊แต่อาจารย์ใหญ่อย่าดุนะสิครับ
คุณคีรีเอาแต่พูดเล่นน่ะ
กฎข้อแรกของนักเรียนนะคือห้าม หอมอาจารย์ให้ใครเห็นถ้าไม่มีใครเห็นก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามีใครเห็น <laughs> อ้าว นี่แล้วมายืนทำอะไรกันเนี่ยเช็ดอยู่นั่นแหละประตูเนี่ยจะเปิดหรือบอกเปิดถ้าไม่เปิดฉันจะได้กลับขึ้นไปนอนฮะ
เรื่องนี้แหละครับ
ดูเร็ว
เอาดอกมะลิไปทำงานด้วยบ่
<laughs> บอกเอาลองเอาไปทำไมเหม็นจะตายโถ่ไอ้เปล่าเนี่ย อ้าวประยงเสร็จยังเร็วๆเดี๋ยวไปทำงานสาย
เข็มขาว อะไรกัน เราเป็นลูกผู้หญิงนะทำไมหัวเราะปากกว้างอย่างนั้นได้ยังไง
ขอโทษค่ะ
หลายอย่างนะเข็มขาวที่ฉันจะเตือน เราน่ะ เวลาเดินน่ะเดินเสียงดัง เวลาเดินอย่าลงไปทั้งเท้า บ้านนี้เป็นบ้านไม้ เดินนี่สะเทือนไปทั้งบ้าน ลงปลายเท้าเบาๆเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แล้วนั่งตัวตรงๆอย่านั่งหลังงอ ดูไม่มีสง่าราศีเลย เราน่ะถึงจะเป็นใครก็ตาม ต้องรักษากริยาวาจาให้ดูดีอยู่เสมอ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจว่าไง
เข้าใจว่ากฎข้อที่หนึ่ง ห้ามหัวเราะปากกว้าง กฎข้อที่สองห้าม
พอละ แล้วเมื่อกี้เนี่ยหัวเราะเนี่ยหัวเราะอะไร
อ๋อ เข็มหัวเราะคุณผู้ชายค่ะ คุณผู้ชายน่ารักดี เข็มชอบคุณผู้ชายค่ะ ทำไมคุณผู้ชายไม่มาที่นี่อีกคะ?